คุณกรภัทรคะสวัสดีค่ะ
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะ คุณกรภัทร
ครับ
เป็นยังไงมีอะไรไหมตลาดหุ้นไทย
มันก็ เป็นภาพของการ sideway นะพี่ม่อนภาพตลาดก็
จ้า
เปิดมา2วันก็ยังอยู่ที่เดิมนะไม่ได้ไปไหนก็ดีขึ้นกว่าวัน ช่วงก่อนหยุดนิดนึงนะครับแล้วก็หุ้นที่นำตลาดขึ้นมาก็ยังเป็นตัว Energy อยู่ ทุกๆภาคเช้าก็เห็นว่าภาพตลาดค่อนข้างผันผวนนะครับกว่าในแดนลบแล้วก็ช่วงท้ายๆก็ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ ก็มันเป็นจุดที่ตอนนี้นะครับภาพของตัว ตลาดเนี่ยนะครับยังมีความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างกับเรื่องตัวสถานการณ์ตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับว่าจะเป็นเทรนด์การกลับมาแข็งค่าต่อเนื่องไหมนะครับเพราะว่าเจ้าที่เฟดต่างๆเนี่ยพยายามที่จะบิวนะครับในเรื่องตัวเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับว่ามันยังมีภาพการฟื้นตัวที่เข้มแข็งอยู่นะครับแล้วก็ยังให้โอกาสในการขึ้นดอกเบี้ย2รอบในปีนี้นะครับเพียงแต่ว่าตลาดเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ ตลาดโดยรวมเนี่ยก็ให้น้ำหนักว่าดอกเบี้ยขึ้นแค่รอบเดียวแล้วก็โนมูระเองเนี่ยมีการเปลี่ยนมุมมองนะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ช่วงที่เราหยุดไปนะครับว่าดอกเบี้ยคงขึ้นแค่รอบเดียวนะครับเลื่อน time frame จาก เดือนมิถุนายนนะครับไปเป็นเดือนกันยายนนะครับปีนี้มองดอกเบี้ยขึ้นรอบเดียวแล้วจากเดิมทีมองขึ้น2รอบมิถุนากับเดือนธันวานะครับในภาพตรงนี้เองผมคิดว่า
ค่ะ
dollar index เนี่ยที่แข็งขึ้นมาเนี่ยเป็นภาพระยะสั้นนะครับเป็น technical rebound แล้วก็เทรนด์โดยรวมดอลลาร์ผมคิดว่าจะเป็นการ sideway จนถึง sideway down ก็น่าจะทำให้ตัวภาพของตัวเอเชียโดยรวมน่าจะเชิงบวกนะครับก็โดยรวมยังคงมองเหมือนเดิมว่า
ค่ะ
ตัวตลาดหุ้นไทยนะครับยังเป็นภาพของการ ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็เดือนนี้ยังคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะลบ Sell on May ออกไปได้นะครับผม
ค่ะ ไม่ go away in May แล้วนะ
ครับ ผมคิดว่าเป็นภาพย่อสั้นก็เห็นไปแล้วนะครับในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาย่อลงมาแล้วนะครับ 1380 บวกลบนะครับแล้วก็หุ้นนำตลาดคงเป็นตัวปตท.สผ.นะครับที่เรายังคงมอง
ค่ะ ค่ะ อืม ฮะเดี๋ยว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 ไม่ห้าแล้วหกแล้วอ่ะหกหกทำไมแนะนำปตทสผคะ
ปตท.สผ.เราแนะนำอยู่แล้วนะครับพี่ม่อนตกใจเหมือนกับเราไม่ได้พูดถึงหุ้นตัวนี้มาเลยในรอบ 2-3 วันก่อนหน้านี้
ใช่ใช่คุณกรภัทรแนะนำซื้อนะแต่ดิฉันก็ห้ามไปแค่นั้นแหละเฮ้ยเขาห้ามพี่ม่อนห้าห้าห้านะเป็นหกหกนะ
โอ้โห
อืมห้ามห้าละ ตัวปตทสผเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ที่อยู่ที่74 บาทค่ะ
ครับจริงๆก็มองบวกในเรื่องตัวราคาน้ำมันนะครับพี่ม่อนน่าจะเป็นภาพที่เราเคยคุยกันผมมองราคาน้ำมัน
ค่ะ
ในไตรมาส 2เนี่ยอาจจะขึ้นมาแตะ 50-55 เหรียญ
เหรอ
นะครับธีมโภคภัณฑ์ผมมองบวกนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับจากก่อนหน้านี้เรามองพวก soft com นะครับแล้วก็เริ่มมามองพวก oil and gas นะครับแล้วเราก็เริ่มมามองพวกตัวปิโตรเคมีขั้นปลายบางตัวที่มีสัญญาณ recovery นะครับ ก็ยังเป็นกลุ่มที่ผมมองค่อนข้างบวกอยู่ครับ
เหรอ แล้วสผคุณกรภัทรก็น่าจะแกว่งยังไงคะสำหรับราคาหุ้นของปตทสผค่ะ
สผ.ก็แนวรับก็71นะครับจนถึง 70 บาทนะครับ
ค่ะ
ต้านบนยิงเดือนนี้มอง 76.5 นะครับถ้าเบรกได้ก็ดูแถวๆ80นะครับมูลค่าพื้นฐาน ตัวโนมูระเองเนี่ยนะครับ cut target ลงมานะครับ
ค่ะ
จากเดิมที่ 97 บาท เหลือ 94 บาทนะครับ ก็ยังมี upside อยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม
อ๋อคัดมา ค่ะได้ค่ะ
คือปรับลงมาน้อยๆปรับลงมาเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
หลักๆก็คือเรื่องตัวราคาน้ำมันเนี่ยนะครับมันฟื้นตัวอย่างที่เราคิดจริง
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้เร็วมากเท่าที่เขามองไว้ตอนแรกนะครับ
แล้วเอวินโซนี่ตามด้วยเปล่าเนี่ย
เอวินโซนี่ก็ต้องลองถามเอวินดูนะครับ แต่คิดว่าผมว่าธีมที่มองเนี่ย
ค่ะ
น่าจะคล้ายกันในเรื่องตัวธีม inflation hedge ที่เรามองกันว่าเป็นธีมในเชิงบวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หุ้นโภคภัณฑ์เนี่ย หลาย ๆตัวน่าจะ
ค่ะ
outperform นะครับ
ค่ะ
คือถ้ามองภาพของพวก oil and gas จริง ๆ เนี่ย เราไม่ได้มองกำไร Q1 Q2 ดีอะไรมากมายนะครับที่ผมเคยพูดไปคือเรามองครึ่งหลังมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าจุดในการซื้อเนี่ยถ้าเราไปรอซื้อครึ่งหลังผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่จุดในการซื้อที่ดี นะครับ คือภาพของราคาน้ำมันจะค่อยขึ้นมา คือตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ยQ1 นะครับ ราคาน้ำมันเฉลี่ย ดูไบก็ประมาณ 32 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ Q2 พ้นเมษานะครับ รวมพฤษภาไป 4-5 วันทำการก็ ประมาณเฉลี่ย 41 42 เพราะฉะนั้นราคา น้ำมันที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ประมาณ 10 เหรียญ ต่อบาร์เรลเนี่ยนะครับ ก็น่าจะทำให้ตัว earning ของตัวสผมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แต่ผลประกอบการที่แจ้งมาใน quarter ที่ผ่านมาก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
ดีดีในแง่ของตัว bottom line นะครับ
อ๋อต่ำสุดละ
ดีกว่า Q4 นะครับ แต่ว่าในแง่ตัว core earning เนี่ยไม่ได้ดีเท่า เพราะว่า Q4 เนี่ยตัวราคาน้ำมันเฉลี่ย
อ่าใช่ค่ะ
42 เหรียญต่อบาร์เรล นะครับ
ค่ะ
แต่เราเห็นว่าราคาหุ้นทำไมลงตลอดเลย ก็เพราะว่า ตัวตลาดเองเนี่ยมองในเรื่องตัวฝั่ง downside อยู่ว่า แม้ว่า earning จะอยู่ในระดับที่ in line ที่นักวิเคราะห์คาดหมายไว้ แต่ว่าในแง่ downside ของการปรับลดประมาณการราคาน้ำมันระยะยาวเนี่ยนะครับมันมีอยู่
ค่ะ
ก็ทำให้ตัวหุ้นตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูconsensus ก็จะเป็นการปรับลงมาตาม target price กับตัวราคาที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
ค่ะ
ตามทิศทางตัวราคาน้ำมันเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คือในปีนี้มันเป็นภาพงานกลับขานะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปผมไม่ได้มองราคาน้ำมันขึ้นเร็วอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ
ค่อยๆขึ้นมากกว่า แต่ว่าก็ มองพวกหุ้นโภคภัณฑ์นะครับ ที่จริงๆแล้วเราไม่เคยเชียร์หุ้นกลุ่มนี้นะครับ2 ปีนะที่มันจำได้นะครับ
เช่นอะไร ค่ะค่ะ
เราเพิ่งมาเริ่มเชียร์จริงๆก็กุมภามีนาเมษานะครับผม
ค่ะ ค่ะที่เชียร์หุ้นตัวไหนคะตอนนี้
ครับ ก็คือธีมน้ำมันนะครับ ก็คือตัวนี้เดือนนี้แล้วก็
ค่ะ
พวก mid small cap ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ XO หลัง X Warrant ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับผม
ค่ะ
แล้วก็พวก earning ดีๆ
XO ใช่ไหม
อย่างตัว Kamart นะครับ ตัว Better World Green ก็จะขึ้น
อ๋อ
X War XD วันที่ 12 นะครับ
เออใช่ใช่
12 เดือนนี้นะครับผม แล้วก็ตัว Mid Small Cap อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว
BWG ค่ะ
PSTC นะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าอยู่ใน cash balance นะครับ ในแง่ของการลงทุนอาจจะ
PSTC
คนที่เล่น trading อาจจะไม่ได้ชอบอะไรมากมายนะครับเพราะว่าหุ้นมันไปอยู่ในบัญชี cash balance นั่นเองครับ
ตัว BWG นี้สามารถซื้อลงทุนตรงนี้เหรอคะ1บาท59สตางค์
บาท60บาท59ตรงนี้ครับซื้อลงทุนได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าราคาหุ้นจะฟื้นตัวดีขึ้นหลัง
แล้วราคา
X นะครับ
ฟื้นได้ขนาดไหนคะ
ก็มูลค่าพื้นฐานนะ2บาท56นะครับ
2 บาท56เลยใช่ไหมคะ
ครับ2บาท56 ก็
อ๋อ
ถ้าได้ตัวการประมูลนะครับตัวโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมอีก50เมกะวัตต์ในช่วงการประมูลเดือนมิถุนายนอีกเนี่ยก็จะเป็น
เมื่อไหร่อ่ะ
upside เพิ่มเติมนะครับให้กับราคาหุ้น
มิถุนา อาจจะได้3บาทเหรอคะ
ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ไว้ในประมาณการนะครับ
เอ้า
<laughs>
อันนี้ยัง
คือต้องบอกว่าเราไม่รู้ว่า50 เมกะวัตต์จะได้เท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็นการประมูลกันในเดือนมิถุนายนนะครับมันก็มีหลายคนที่เข้ามาแข่งขัน
มิถุ นา ค่ะ ค่ะค่ะได้
ถ้าได้มาก็เป็น upside เพิ่มครับผม
ค่ะอ่ะ
ครับ
ค่ะแล้ว S50M ล่ะฮะ
ก็ยังเป็น trading long นะพี่ม่อนแนวต้านก็ที่เดิม885นะครับ
ซีรีส์ M ของคุณ885 อ๋อ
ขึ้นไปก่อนนะครับ885แล้วก็แนวต้านถัดไปก็บริเวณ890แล้วก็900นะครับ ตัวแนวรับก็878กับ875ก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับผม
ค่ะค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะค่ะ
ครับทองคำก็เหมือนเดิมยังคงมองฝั่งรองได้เปรียบจริงมันย่อมาลึกนิดนึงนะครับแต่ไม่ควรหลุด1260นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นแนวรับหลักในเทรนขาขึ้นรอบนี้นะครับก็ยังคงมองว่าทองคำยังน่าจะฟื้นตัวแต่ว่าคนที่
ค่ะ
เล่นรอบเนี่ยนะครับผมคิดว่าคงได้ล็อกหน้า long มาแล้วแหละนะครับเพราะมันหลุดจุดบริเวณ 1,287 ลงมานะครับผม
ค่ะที่ว่าไปแตะ1129694ใช่ไหมคะแล้วก็ฟึบลงมาที่1,260
ครับผม
อืมค่ะค่ะก็รอย่อลองใช่ไหมคะสำหรับทองคำ
ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณกรภัทรขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณกรภัทรนะคะซึ่งหุ้นตอนนี้เองก็เขายังมั่นใจนะคะปตท.สผ.ต้องไป